รายการที่ห้า วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด รับชำระหนี้เป็นเงินสด และออกใบเสร็จรับเงิน ให้บริษัท ไอเดนทิตี้ โปรดักชั่น กรุ๊ป จำกัด ชำระบางส่วน ตามกำหนดที่นัดไว้ในใบวางบิล เข้าระบบ Order to Cash คลิก รับชำระหนี้ คลิกเพิ่ม ใส่วันที่เอกสาร ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า เอกสารอ้างอิง คลิกบริษัท ไอเดนทิตี้ ประเภทภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวตแยกนอก นี่คือรายการที่รับชำระหนี้ ยอดที่ลูกหนี้ต้องชำระ สองหมื่นสามร้อยสามสิบ บาท บันทึก คลิกจุดสามจุด พิมพ์ บริษัทได้ออกใบเสร็จรับเงินให้ลูกค้า